ว้าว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 หมี่โคราชค่ะผัดหมี่โคราชนะคะวันนี้ <laughs> ไปค่ะ เครื่องปรุงพร้อมเลยค่ะ กระทะพร้อมเทลงไป <laughs> เทลงไป อันนี้เป็นเครื่องปรุงที่เขามีสำเร็จให้ในชุดของหมี่โคราชนะคะ ง่ายๆค่ะสะดวกสบายจัดไปค่ะแป๊บเส้นก็พร้อมค่ะ <laughs> มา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 ทำกับข้าวให้สนุกแล้วก็อร่อยด้วยนะคะ <laughs> ผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดให้หอม แต่ไม่ต้องไฟแรงเด้อพี่น้องไฟอ่อนๆเด้อพี่น้องมัวแต่พูดนะน้ำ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 ใส่เติมสักหน่อยค่ะ เพราะว่าผัดไปสักพักนึงแล้วนะคะเนาะ ใส่น้ำไป นี่แหละค่ะ อุ้ยทำไมถ่ายหน้าตัวเองทำไมไปถ่ายน้ำที่เธอแล้วค่ะใส่เส้นลงไปค่ะลงไปเลยค่ะ เส้นที่เราเตรียมไว้ เส้นหมี่โคราชนะคะ ทีนี้ก็คนเลยค่ะ ทีนี้คนใส่น้ำเยอะๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าเขาจะดูดซึมน้ำเข้าไปในเนื้อของเส้นด้วยนะคะ คนไปด้วยค่ะ ใส่น้ำเยอะไปหน่อยหรือเปล่าเนี่ย ไม่เป็นไรค่ะแฉะๆหน่อยก็ไม่เป็นไรเราผัดกินเองเนาะ นี่เลยค่ะ มาดูตอนเสร็จนะคะ ทีนี้มาดูตอนเสร็จค่ะ